สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอาโดยหัวข้อที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมูกระทะครับ และตอนนี้แน่นอนว่าแทบจะทั่วทุกที่ของประเทศไทย ล้วนมีร้านหมูกระทะผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเซไปทางไหนคุณก็จะพบว่าบริเวณใกล้ๆตัวคุณนั้นจะมีร้านหมูกระทะอยู่เสมอฮะ อีกทั้งยังเป็นอาหารที่เราสามารถที่จะทำกินเองง่ายๆที่บ้านนะครับ เพียงแค่มีเตาเท่านั้นเอง วัตถุดิบเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบทั่วไปที่หาซื้อได้ตามตลาดสดอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยแล้วก็บอกเลยฮะ อร่อยกันเลยทีเดียว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่าประวัติความเป็นมาของหมูกระทะกันเลยดีกว่า โดยเจ้าหมูกระทะนี้นะฮะเขามีความเชื่อกันว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากชาวมองโกเลียครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมองโกเลียถือเป็นมหาอำนาจของโลกครับคุณผู้ชม มีพื้นที่ที่เขาล่าอาณานิคมเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากครับ และแน่นอนว่าถ้าจะเป็นมหาอำนาจได้สิ่งที่จะต้องมีก็คือกำลังพลทหารครับ สมัยนั้นเนี่ยเวลาเดินทัพเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีอุปกรณ์ทำอาหารใช่ไหมฮะเขาก็เลยใช้หมวกของตนเองเนี่ยมาทำเป็นเตาครับ แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยมาย่างบนหมวกครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะฮะ มันเป็นเพียงเรื่องเล่าฮะ มันไม่มีหลักฐานใดๆเลยครับ ผมก็จึงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะสำหรับเรื่องนี้ แต่จากที่ผมนั่งหาข้อมูลมาอย่างยากลำบากครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นอกแล้วก็เว็บไซต์ของประเทศไทยนะครับ ผมกลับคิดถึงทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงทฤษฎีที่ผมเนี่ยรวบรวมมาแล้ววิเคราะห์นะครับ แล้วเอามาสรุปให้คุณผู้ชมฟังเท่านั้นนะ ซึ่งมันจะเป็นความจริงหรือไม่เนี่ย คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมไปพร้อมกับผมแล้วกัน โดยผมเชื่อว่ามองโกเลียเนี่ยเป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาลมากครับ แต่วัฒนธรรมการกินหมูกระทะนี้กลับแพร่อยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเท่านั้นครับ ผมก็เลยคิดว่าไอการกินหมูกระทะเนี่ยฮะมันน่าจะเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1258 ยาวไปจนถึงคริสต์ศักราช 1281 ถามว่าทำไมจะต้องเป็นช่วงนี้ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาตั้งแต่สมัยที่มองโกเลียเนี่ยล่าอาณานิคมครับ ซึ่งชาวเกาหลีสมัยนั้นเนี่ยมองว่าชาวมองโกเลียเนี่ยเป็นกองทัพที่ยากต่อการที่จะต่อกรเป็นอย่างมากครับ เกาหลีก็เลยยอมเป็นเมืองขึ้นมองโกเลียครับ และหลังจากนั้นนะครับมองโกเลียก็ผนึกกำลังเข้ากับเกาหลี เพื่อเข้าลุกลานประเทศญี่ปุ่นครับ โดยไปตั้งทัพอยู่ที่ชายฝั่งบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเกาหลีฮะ รบกับญี่ปุ่นหลายต่อหลายครั้งครับ และหลักๆก็จะเป็นสงครามทางเรือนะฮะ ผ่านทางช่องแคบระหว่างเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองครับ พอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย คลิปนี้ก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์สงครามไปใช่แล้วฮะ แต่มันมีเหตุผลครับคุณผู้ชม เพราะไอ้เจ้าเนื้อย่างบนกระทะเนี่ยมันมีอยู่2ตำนานด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือเนื้อย่างเจงกิสข่าน โดยมีบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งแรกเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1918 ที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นฮะสมัยนั้นเนี่ยที่ฮอกไกโดนะครับเขาจะนิยมเลี้ยงพวกแกะครับเป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งเขาจะเอาหนังของมันเนี่ยไปทำเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องนุ่งห่มนั่นเองครับเนื้อแกะเนี่ยมันก็เลยล้นตลาดเพราะเนื้อแกะมันเหลือมากๆเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยส่งเสริมให้กินเนื้อแกะครับ และต่อจากนั้นราว 18 ปีต่อมาครับในปีคริสต์ศักราช 1936 ก็ได้มีร้านหนึ่งนะครับใช้ชื่อว่าร้านเจงกิสข่าน โดยเขาจะเอาเนื้อแกะเนี่ยมาย่างบนเตาร้อนๆครับเมนูนั้นก็มีชื่อเมนูว่าเนื้อย่างเจงกิสข่านนั่นเองครับเจงกิสข่านคือใคร เจงกิสข่านก็คือผู้นำของมองโกเลียครับเขาเลยมีความเชื่อว่าชาวมองโกเลียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของเนื้อย่างบนกระทะนั่นเองครับ และตำนานที่2ครับรอบนี้เป็นเนื้อย่างเกาหลีแล้วฮะ โดยหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคนญี่ปุ่นก็ได้รับอิทธิพลการกินเนื้อย่างสไตล์เกาหลีครับมันเลยทำให้ในญี่ปุ่นเกิดร้านเนื้อย่างเกาหลีขึ้นมากมายเลยครับคนญี่ปุ่นเรียกร้านแบบนั้นว่าเนื้อย่างโซซอนครับจะเห็นได้ว่า2ตำนานนี้มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าเจงกิสข่านเนี่ยก็คือผู้นำของมองโกเลียครับส่วนเนื้อย่างเกาหลีหรือว่าเนื้อย่างโซซอนเนี่ยโซซอนก็เป็นชื่อราชวงศ์ของเกาหลีเช่นกันผมคาดการณ์ว่าเจ้าหมูกระทะเนี่ยฮะมันคงเกิดขึ้นในระหว่างทำสงครามตอนที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั่นแหละครับเพราะหากจะบอกว่าชาวมองโกเลียเนี่ยเป็นผู้คิดค้นนะครับผมคิดว่าวัฒนธรรมการกินเนี่ยมันควรจะแพร่ระบาดไปทั่วมองโกเลียฮะแต่เจ้าหมูกระทะเนี่ยมันกลับวกวนอยู่แถวแถวญี่ปุ่นเกาหลีรวมไปถึงจีนบางส่วนด้วยส่วนใครจะเป็นคนคิดค้นนั้นอันนี้จากการหาข้อมูลนะฮะก็คงตอบได้ยากจริงๆแต่ในส่วนของประเทศไทยมีหมูกระทะเข้ามาตั้งแต่ยุคไหนแล้วมายังไงใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้ไม่ใช่ละ ในส่วนของประเทศไทยนะฮะคาดการณ์ว่ามีการเปิดร้านหมูกระทะมาเนี่ยในช่วงปีพ.ศ. 2500 ครับเมนูนี้อยู่ในภัตตาคารครับและเรียกเมนูนี้ว่าเนื้อย่างเจงกิสข่านซึ่งต้องบอกว่าราคาในยุคนั้นโคตรจะแพงครับใครจะไปกินต้องบอกว่ามีเงินถุงเงินถังเท่านั้นนะถึงจะได้กินเมนูนี้ครับในขณะเดียวกันที่ภาคอีสานครับมีร้านร้านหนึ่งครับชื่อว่าร้านหมื่นทิพย์เนื้อย่างเกาหลี ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับจากที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยหมูกระทะเนี่ยก็จะกินกันเป็นเฉพาะกลุ่มใช่ไหมฮะตัวแปรสำคัญก็คือร้านไดโดมอนครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมหลายคนเกิดทันหรือเปล่านะซึ่งร้านนี้นี่เองครับที่นำหมูเนี่ยมาย่างบนเตากระทะครับและไม่ได้เอามาย่างอย่างเดียวครับจัดทำเป็นบุฟเฟ่ต์อีกด้วย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของบุฟเฟ่หมูกระทะเลยครับคุณผู้ชมนี่ก็คือทั้งหมดของที่มาตำนานหมูกระทะครับ ขอแถมอีกนิดนึงละกันท้ายคลิปแล้วคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้เจ้าน้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ มันมาจากจีนครับ เขาจะเรียกน้ำจิ้มสูตรนี้ว่าสูตรไหหลำนะครับ แต่เดิมทีเนี่ยเขากินกับซุกี้ยากิครับ ซึ่งเขาจะใช้เต้าหู้ยี้เนี่ยเป็นส่วนผสมนะฮะ และน้ำมันก็จะออกมาเป็นสีชมพูชมพูนิดนึง และมันก็ถูกพัฒนาต่อมาครับ เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะในที่สุด หลังจากที่ทำคลิปนี้เสร็จเนี่ยต้องบอกเลยว่าหิวเลยฮะคุณผู้ชม ขอตัวไปทานอะไรก่อนละกัน แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องเล่าที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ